ใคร การเงินโชคดีที่สุดนะคะ คน คนที่การเงินโชคดีที่สุดนะคะ ก็คือคนที่เกิดวันอังคารค่ะ การเงินของคุณเนี่ยเรียกว่าคุณมีเงินอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีเงินในครอบครัวที่เขาสนับสนุนให้การดูแลคุณ และคุณก็ยังเป็นคนที่สามารถต่อยอดในเรื่องของการสร้างเงินได้เช่นกันนะคะ สามารถบริหารการเงินแล้วก็ทำงานเพื่อให้ได้เงิน หรือเอาเงินไปทำงานได้ด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารวันนี้การเงินโชคดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนอันดับสองนะ ก็คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ การเงินของคุณจะได้มาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะ คุณทำงานเก่งอะ่ะ แล้วคุณก็มีความสามารถในการสร้างเงินได้นะ มันเป็นการเริ่มต้นอะไรที่ดีมาก ใครอยากทำธุรกิจสตาร์ทอัพได้เลยนะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์คะ คุณได้อันดับสามเลยนะคะ คุณจะได้คู่ buddy หรือคู่ครองที่ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะ เรียกว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วจะทำให้การเงินของคุณพอกพูนนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มีคู่นะคะ ก็หมายถึงหุ้นส่วนของคุณเนี่ย เขาเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ ทำลงทุนหุ้นกับเขาได้นะคะ ถือว่าจะสร้างเงินทองเพิ่มมากขึ้นค่ะ อันดับต่อไป สี่ ห้า หก นี่ เอ่อ ห้า หก เจ็ด สี่ อ่ะ อันดับที่สี่นะคะ จะเป็นคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธคะ เรื่องการเงินของคุณเนี่ย มันจะได้มาจากความสามารถในการเจรจา การรู้สึกคือคุณจะเป็นคนที่พูดจาเก่ง พูดจาดี เอาคำพูดคำจาของคุณเนี้ยสามารถไปสร้างเป็นเงินได้นะคะ เป็นโค้ชสอนการพูดก็ได้นะ แล้วสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งเงินทองนะคะ แต่คุณจะต้องแสดงออกให้โลกได้รู้ว่าคุณมีความสามารถนะ คุณจะต้องเอาตัวคุณออกสู่โลกภายนอกนะคะ จะเอาตัวเองออกหรือว่าจะ จะ ออกผ่านสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ แล้วสิ่งที่ต้องเตือนคืออย่างนี้นะคะ ถึงแม้การเงินคุณจะดีนะ แต่คุณจะรู้สึกว่าเสียใจในเรื่องอดีต อาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะ รู้สึกว่ามันไม่น่าทำแบบนี้เลย ไม่เป็นไรนะคะ อดีตมันผ่านไปแล้วนะ ก็ให้มันเป็นอดีตไป เพียงแต่เราจดจำและไปแก้ไขให้มันดีขึ้นดีกว่านะคะ ส่วนอีกสามอันดับนะคะ พี่บุ๊คขอไม่จัดอันดับนะคะ เดี๋ยวจะไล่เรียงไปเลยนะคะ โดยเรียงจากคนที่เกิดวันเสาร์มาก่อนนะคะ คนเกิดวันเสาร์คะ จริงๆแล้วการเงินของคุณใช่ไหม การเงินของคุณขอให้คุณตัดสินใจอะไรด้วยความเด็ดขาดเลยนะคะ ทำอะไรขอให้เด็ดขาดมั่นคงนะคะ การเงินของคุณจะได้มาจากการทำงานเริ่มต้นทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ถึงแม้วันนี้วันที่คุณเริ่มต้นทำอะไร จะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณตั้งหวังไว้นะคะ แต่ขอให้อย่าหยุดทำนะคะ มันจะมีอุปสรรคปัญหามาเสมอนะคะ มันด้วยความที่คุณเป็นคนที่อดทนได้นะ พี่บุ๊จะบอกว่าคุณสามารถ อดทนและรอคอยมาซึ่งการเงินได้นะ การเงินจะได้จากการทำงานนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนวันเสาร์นะคะ ต่อไปจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะ เป็นพ่อค้าวานิชทั้งหลายแหล่นะคะ คุณจะเป็นคนที่การเงินจะได้มาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณจะมีความฉลาดเกินไปและมีบางอย่างที่ คุณ ไม่เปิดเผยให้กับคู่ค้าคุณหมดอะไรอย่างนี้นะ แล้วมันจะกลับมาเป็นปัญหาให้คุณต้องปวดหัวภายหลังนะคะ เช่นของบางอย่างมันจะมีข้อเสีย คุณก็ต้องบอกในมุมนั้นด้วย แต่ว่าอาจจะต้องแนะนำเขาว่าอ๋ออาจจะต้องใช้อีกอันนึงแก้ประกอบกันแบบนี้นะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า มันจะนำมาซึ่งความปัญหาในภายหลังมากกว่านะคะ ต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้จะเป็นวันที่คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เงินที่มันไม่พอใช้ได้เลยนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่คุณไปใช้จ่ายเงินแบบในการกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเยอะจนเกินไปก็ได้นะคะ แล้ววันนี้การเงินของคุณอาจจะต้องใช้จ่ายไปเพื่อในการรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้อยากให้คุณนิ่งๆในเรื่องของการใช้เงินเลยนะคะ เอาแค่มีเงินไว้สำหรับเพื่อการดำรงชีพคือการกินและการเดินทางก็พอนะคะ ไปแล้วค่ะ